สวัสดีครับทุกท่านเลยนะฮะเจอผมครับกับเดย์นั่นเองนะวันนี้ผมมีนะครับผมสินค้าตัวใหม่ล่าสุดจาก ที ที Auto Speed นะครับที่วันนี้ผมบอกเลยว่าอยากนำเสนอมากๆนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับ ที ที Auto Speed โอ บี ดี ทู นะฮะเป็น smart gauge ตัวล่าสุดของเรานะครับ ที เอส Zero โอ้โห บอกเลยว่ารูปลักษณ์ภายนอกนี่เท่สุดๆ แล้วก็ด้านในนะฮะเราจัดชุดใหญ่ให้แบบเต็มระบบเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญครับที่อยากจะนำเสนอนะฮะวันนี้นั่นก็คือตัวกล่องตัวนี้เลยนะครับ กล่องของเรานะฮะจะมีนี่ครับ ที ที Auto Speed และแน่นอนนะครับผมฝั่งนี้ครับมีหน้าของผมรวมไปถึงการันตีนะฮะการรับประกัน สอง ปีเต็มๆเลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชมว่าตัวนี้เนี่ยนะครับมีอะไรใหม่มีอะไรดีนะฮะแล้วก็มีอะไรที่จะจัดให้กับทุกท่านกันบ้างตามผมเลยฮะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่านะฮะยังเหมือนเดิมนะครับผมมีเมนูภาษาไทยที่คุณสามารถนะครับกดเข้าไปนะครับปรับเลือกต่างๆนะครับผมตั้ง warning และที่สำคัญนะครับวันนี้อยากนำเสนอมากๆนั่นก็คือ warning light ปกตินะครับเวลาความร้อนความเร็วหรืออะไรก็ที่คุณตั้งเตือนไว้เนี่ยนะฮะเวลามันจะเตือนเนี่ยมันจะมีแค่เสียงร้องใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวนี้นะครับ ที เอส Zero นะฮะเรามี warning light นะครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะอย่างตอนนี้เนี่ยผมตั้งนะครับ warning ของรอบเนี่ยอยู่ที่ สองพัน รอบเมื่อไหร่ที่มีค่าที่มันเกินจะเป็นแบบนี้ครับนี่มีไฟขึ้นโอ้โห ต่อไปนี้นะครับหมดห่วงครับมีทั้งเสียงมีทั้งไฟนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับผมหน้าจอ display แบบใหม่แบบที่หนึ่งครับ แบบที่สอง มีทั้งวัดรอบวัดความเร็วนะครับแล้วก็มีวัด boost อยู่ในตัวเดียวกัน อันนี้ครับผมชอบเป็นพิเศษนะครับเป็นวัดรอบพร้อมกับความเร็วนะฮะ อันนี้นะฮะเป็นวัด boost นะฮะแล้วก็วัดความเร็วด้วย อันนี้ครับวัดค่ารวมๆนะครับผมมีทั้งความเร็ววัดรอบมีวัด boost นะครับผมอีกหนึ่งโหมดใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาอยู่ในหน้า display นี้นะครับสามารถนะครับจับเวลานะครับศูนย์ถึงร้อยพร้อมกับบอกความเร็วแล้วก็การจับเวลาได้อีกด้วยอันนี้ครับมี brake test เหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนจะเป็นอยู่ในหน้า setting ใช่ไหมอันนี้ครับขึ้นมาอยู่ในหน้า display แบบนี้นะครับคุณสามารถ test นะครับระยะเบรกของคุณนะครับว่าระยะเท่าไหร่แล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่มาถึงครับดีไซน์ของการวางนะครับผมตัวเก่าของเราเนี่ยนะฮะจะมีจุ๊บติดกระจกอะไรแบบนี้ใช่ไหมหรือว่าเราจะติดนะครับเทป สาม เอ็ม นะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับเรายกระดับขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเรามียางแบบนี้นะครับผมที่ติดไปปุ๊บเนี่ยนะครับผมคุณอยากจะติดกับคอนโซลก็ได้แต่ถ้าคุณอยากติดกับกระจกคุณไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะเพียงแค่คุณหมุนด้านหลังนะฮะ คลายล็อกมันหน่อยนี่ย้อนกลับมาข้างบนครับแล้วก็ล็อกครับเท่านั้นครับก็สามารถมาติดบนกระจกแบบนี้ได้แล้วโอ้โห ง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับสำหรับ ที เอส zero ตัวนี้ และสำหรับคุณลูกค้านะครับที่อยากซื้อไปติดตั้งเองนะครับ ตัวนี้ ที เอส zero ของเรานะครับ ภายในกล่องครับ เราเห็นนะครับว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยลูกค้าออนไลน์ซื้อไปติดกันเอง ครั้งนี้นะครับเราแถมตัวนี้เลยครับผมสำหรับงัดแงะพวกคอนโซลต่างๆนะครับ เพื่อคุณจะได้เก็บสายต่างๆนะครับได้อย่างเนียนกริบเท่สุดๆเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราตอบโจทย์ให้กับลูกค้าแบบเต็มที่สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของนะครับกับเจ้า ที เอส zero ตัวนี้นะครับราคานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ระยะการรับประกันเนี่ยนะครับเราจัดให้แบบเต็มๆ สอง ปีเลย จัดขนาดนี้อย่ารอช้านะครับ รถของท่านนะครับ เพียงแค่มีนะฮะช่อง โอ บี ดี ทู นะครับก็สามารถใช้งานกับเจ้าตัวนี้ได้แล้วกับ ที เอส zero ครับผม และย้ำเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเป็นเกจวัด โอ บี ดี ทู Smart Gauge ของเราของแท้นะครับ ที เอส zero เราจัดให้เลยไม่ต้องมาแปะอยู่ข้างนอกแล้วฝังเข้าไปอยู่ข้างในครับ นี่ ที ที Auto Speed ของเราโลโก้อยู่ด้านใน ถ้าไม่มีไม่ใช่